จะเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท ทีนี้เราจะมาหารเฉลี่ย ปกติเขาจะให้ส่งยังไง สวัสดีครับ สืบเนื่องมาจากที่ผมได้ทำคลิปวิธีเพิ่มเงินจาก สองหมื่น บาทไปเป็น หนึ่งล้านบาทภายในเวลา ห้า ปีนะครับ ซึ่งในคลิปเป็นการอธิบาย ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้น หรือว่ากำไรทบต้นนั่นเองนะครับ เป็นการตอบคำถามจากกระทู้ในพันทิป อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งมีพี่คนหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พี่ไฮเซนเบิร์ก ให้ช่วยทำโจทย์ข้อนี้นะครับ A ให้ B ยืมเงิน สามหมื่น บาท เป็นเวลา สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทุกครึ่งปี อยากทราบว่า A จะได้เงินคืนทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์ผมก็ได้ไปทำตารางนี้มานะครับ ตอนแรกก็จะทำใน Excel แต่กลัวว่ามันจะเป็นออโต้เกินไปนะครับ ถ้าเราใช้สูตร เดี๋ยวมาคิดแบบแมนนวลละกันนะครับ ค่อยๆไปทีละนิด ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ชี้นำหรือว่าแนะนำให้ใครไปกู้หนี้ยืมสินใครทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เป็นเพียงการทำคลิปการคิดดอกเบี้ย แล้วก็ความมหัศจรรย์ของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เดี๋ยวทวนโจทย์อีกทีนะครับ A ให้ B ยืมเงิน สามหมื่น บาท เป็นเวลา สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทุกครึ่งปี เดี๋ยวผมขอขีดเส้นตรงคิดดอกเบี้ยทุกครึ่งปีก่อนนะครับ ทำเป็นสีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญยังไงนะครับ อยากทราบว่า A จะได้เงินคืนทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคิดครึ่งปี มันก็ต้องเอามาหารเฉลี่ยกันนะครับ ผมเลยให้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อครึ่งปีนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีนะครับ ตรงสีแดงนี้นะครับ ในที่นี้เราแบ่งเป็นครึ่งปี สี่ ปี มันก็จะได้ทั้งหมด แปด งวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบ่งเป็น หก เดือน สิบสอง เดือน สิบแปด เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบ เดือน สามสิบหก เดือน สี่สิบสอง เดือน แล้วก็ สี่สิบแปด เดือนนะครับ เงินต้น สามหมื่น นะครับ ผมก็จะขอใช้เครื่องคิดเลขนะครับ โอเค สามหมื่น เรามาคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผม เอาเป็นอย่างนี้นะครับ สามหมื่น คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอามาบวกกับ สามหมื่น ก็คือเงินต้นนะครับ เงินต้นตรงนี้ ก็จะได้เงินต้นบวกกับดอกเบี้ยเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้เราก็เอา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มาตั้ง ในงวดที่สองนะครับ หรืองวดหนึ่งปีนั่นเอง มาคิดดอกเบี้ยต่อนะครับ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะเสียดอก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็นำมาบวกด้วยเงินต้นนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็จะ รวมกันได้ สามหมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า นะครับ งวดที่สามก็เหมือนกันนะครับ มาคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ หนึ่งหกห้าสามจุดเจ็ดห้า บวกกับ สามสามศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สามสี่เจ็ดสอง แปดจุดเจ็ดห้า งวดที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดอกเบี้ยของงวดที่สี่ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก จุด สี่สามเจ็ดห้า นำมาบวกด้วยเงินต้นนะครับ สามสี่ เจ็ดสองแปด จุดเจ็ดห้า เดี๋ยวผมจะมีสรุปให้นะครับ ว่า ผู้กู้ยืม จะต้องเสียทั้งหมดเท่าไหร่ และมันน่าสนใจที่จะต้องไปกู้ยืมไหม หรือว่าไม่ควรที่จะยืมนะครับใครเป็นคนที่ได้เปรียบหรือว่าใครที่จะเสียเปรียบ A กับ B เนี่ย ต่อนะครับ ก็เอาไปคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้ผมคิดทศนิยมตามหลักเขาเลยนะครับไม่ได้ปัดเศษนะครับเพื่อนๆก็ไปปัดกันเองนะครับ โอเคบวกกับ สาม หก สี่ หก ห้า จุดหนึ่ง แปด เจ็ด ห้าเท่ากับ สามหมื่นแปดพัน สองร้อยแปดสิบแปดจุด เดี๋ยวขอไปไวนิดนึงนะครับ โอ้โหตัวเลขโคตรเยอะเลย ต้องปัดแล้วครับอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปปัดเนาะตอนสรุปสุดท้ายนะครับ บวกกับเงินต้นนะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม จุด ทศนิยม สอง หนึ่ง หก เจ็ด เก้า หก แปด เจ็ด ห้า เท่ากับ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ สี่ สี่ สาม สอง สาม จุดหกหก เอาเดี๋ยวผมปัดเลยนะครับ จุดหกหกก็ ปัดเป็นสี่บาทแล้วกันนะครับ สี่หมื่น อ่ะโอเค คิดตรงนี้ก่อน เอาดอกเบี้ยทบต้นทั้งหมดแปดงวด สี่ปี จะเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท ทีนี้เราจะมาหารเฉลี่ย ปกติเขาจะให้ส่งยังไงนะครับ สี่ สี่ สาม สอง สี่ หารสิครับ หาร สี่สิบแปด ส่งงวดละ เก้าร้อย กว่าบาทครับ ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ยังไม่ได้รวมภาษีนะครับ ยังไม่ได้คิดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าคิดค่าปรับค่าอะไรไม่รู้ อีกเยอะ ดอกเบี้ยสุทธิก็คือ เราเอาตรงนี้นะครับ สี่หมื่น มาลบด้วยเงินต้นนะครับ ลบด้วย สามหมื่น โอเค มันก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน สามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ อันนี้คือ ดอกเบี้ยนะครับ เรามาคิด ดอกเบี้ยเนี้ย เป็นเท่าไหร่จากเงินต้นนะครับ เป็นผลประกอบการหรือว่าเป็นกำไรเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือ นำดอกเบี้ย หารด้วย เงินต้นนะครับก็คือหารด้วย สามหมื่น อย่างนี้นะครับ วงเล็บก่อน แล้วก็นำมาคูณหนึ่งร้อยนะครับ คูณอ่าใช้ x เนาะ มันก็จะเท่ากับ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับ หนึ่ง สี่ สาม สอง สี่ หาร สามหมื่น โอเค ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ด ต่อไปคูณหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ เท่ากับ สี่สิบเจ็ด จุด เจ็ด ห้า แล้วกันนะครับ อันนี้ผมปัดเศษนะครับ เปอร์เซ็นต์ เป็นคร่าวๆนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สี่ปีได้กำไร ตั้ง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยดอกเบี้ยต่อปี อ่ะ มาถึงจุดนี้แหละครับ เฉลี่ยต่อปี ก็คือตรงเนี้ย คิดดอกเบี้ยทุกครึ่งปีเนี่ย ถ้าเรามาคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครึ่งปีเนี่ย ดอกเบี้ยต่อปีมันจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ของผู้ให้กู้โดยเขาจะบอกว่าคิดดอกเบี้ยทุกครึ่งปี คนที่กู้อาจจะเสียเปรียบเพราะว่าจะเสียดอกเบี้ยเพิ่ม คือมันจะเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ก็ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า หาร สิบ นะครับ ไอ้ไม่ใช่สิ หารปีนะครับ จำนวนปีก็คือ สี่ ปี เอาใหม่นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า หาร สี่ นะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า เอา เอามาให้ครบเลยกัน สามเจ็ดห้า เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เนี่ยครับ คือถ้าใช้วิธีการคิดแบบนี้ มันก็จะสูง กว่าที่โจทย์ให้มา ซึ่งถ้าจะทำให้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยครึ่งปี มันก็แสดงว่าไอ้งวดที่สองเนี่ย มันจะต้องต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวิธีการคิดแบบนั้น มันจะเป็นไปได้ไหมที่ที่เจ้ามือหรือว่านายทุนเขาจะมาลดลดดอกให้ไอ้งวดที่สองอ่ะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะคิดดอกเบี้ยฟิกไปเลยนะครับ อ่าวิธีการคิดก็จะคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่า ย้ำกันอีกทีว่าผมไม่ได้ชี้นำหรือว่าส่งเสริมให้ใครมากู้ หรือว่ามายืมกันนะครับ ไม่ได้แนะนำนะครับเพียงแต่ว่ามาคิดให้ดูว่า พลังของดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า กำไรทบต้น มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้ เอ๊ะจะแจกดีไหมเนี่ยไอ้ตารางเนี้ย ไม่แจกดีกว่ามั้ง เออกลัวว่าเพื่อนๆจะเอาไปหากินกับคนอื่นไม่แจกดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe Channel ด้วยนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์แนะนำติชมกันมาได้นะครับ